ปีชงมาจากความเชื่อทางโหราศาสตร์ของจีน โดยเกี่ยวข้องกับองค์เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะหรือเทพเจ้าผู้คุ้มครองดวงชะตา ซึ่งเป็นเทพผู้ทรงอิทธิฤทธิ์และมีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนในแต่ละปี และวันนี้ปัจจะพาคุณผู้ชมมาไหว้เสริมสิริมงคลกันที่นี่ รวมถึงใครที่เกิดปีชงไม่ต้องกังวลใจนะคะ วันนี้มีวิธีแนะนำในการไหว้แก้ปีชง มาได้ที่นี่เลยตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยสี่ค่ะ จะได้เฮงเฮงปังปังกันไปตลอดปีเลยค่ะ
คุณผู้ชมคะเราเข้ามาถึงข้างในตำหนักแล้วนะคะ เราจะมากราบให้พระอาจารย์เนี่ยช่วยพูดถึงเรื่องของวิธีการแก้ปีชง กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือเป็นส่วนไหนของตำหนักเจ้าแม่กวนอิมเจ้าคะ
ค่ะ ค่ะ ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าหมื่นพระองค์ หรือว่าเป็นพระแม่กวนอิมพันมือ
เจ้าค่ะ
พันเนตรพันกร
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะแล้วความสำคัญของตรงนี้เนี่ยที่เรามาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเราจะพูดถึงเรื่องของการแก้ปีชง
ค่ะ อือฮึ
คือหลายๆคนก็มีความเชื่อว่าปีชงใครที่ชงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เจ้าค่ะ
อืม อือฮึ อืม ๆ พูดถึงการปีชง เขาพูดแต่ต่อมาปีชงชงไม่ดี เราคิดว่าชงดีดีกว่า อ่าชงแล้วเราพูดแต่สิ่งดีๆ
เจ้าค่ะ
ชงแล้วโอ้สมบัติเปิดทุกปีก็ดีหมดนะ สิบสอง
เจ้าค่ะ
ราศีก็อยู่ในตัวเราก็ทุกอย่างเราคิดดีพูดดีทำดีทุกอย่างก็ดีหมด
ปีชงมีปีอะไรบ้างเพราะว่าปีนี้ตรงกับปีฉลูด้วยเจ้าค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ปีฉลูก็เนาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองเนาะ
เจ้าค่ะ
ปีมะแม่ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เจ้าค่ะ
มะโรงก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อย่างอย่างฉลูเห็นบอกว่าชงแค่ไม่เท่าไหร่เจ้าค่ะ
อือฮึ
ผลกระทบที่คนปีฉลูจะได้รับในปีที่มีการชงเนี่ยเจ้าค่ะ
นะคะ อือฮึ
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไร ถ้าถ้าชงในลักษณะนี้เจ้าค่ะ
อ่าก็จะเรื่องสุขภาพซะมากกว่า
อ๋อสุขภาพ
นะคะ
และอย่างบางคนบอกว่าปีมะโรงชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ้าค่ะพระอาจารย์
อะฮะ ค่ะ
ก็จะอันนี้คือต้องระวังอะไรเป็นพิเศษอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
อ๋อ จริงๆแล้วน่ะ ทุกคนก็ระวังอยู่แล้ว ใช่ไหม
เจ้าค่ะ ค่ะ
อ่า ทุกอย่างเลยเนาะ
อืม
ดีกว่า
ประเด็นก็เป็นตัวแทนแล้วกันเจ้าค่ะพระอาจารย์ของคนเกิดปีมะโรงเจ้าค่ะ
ค่ะ อือฮึ
ก็เลยอยากจะถามพระอาจารย์ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมั่นใจคือมีความกังวลเป็นพิเศษเกี่ยวกับปีชงเจ้าค่ะพระอาจารย์จะมีวิธีบรรเทาจะเบาบางได้ยังไงบ้างเจ้าค่ะมีวิธีแก้ไหมเจ้าค่ะ
อือฮึ ค่ะ อ๋อ ค่ะมีค่ะ ที่นี่เราก็มีแก้ปีชง
เจ้าค่ะ
แล้วก็ให้สวดมนต์อมมานีแปะหมี่ฮง เพื่อเสริมดวงบารมีของเรา
เจ้าค่ะ
อาจจะมีเคราะห์มีอะไรแล้วแต่ เราก็จะให้ว่าอมมานีแปะหมี่ฮง เคราะห์ทุกอย่างก็จะหมดไป
คำนี้คือเป็นการมีคำแปลไหมเจ้าค่ะว่าแปลว่าอะไร
อ่าอมมานีแปะหมี่ฮง ก็จะเป็นคาถาหัวใจของพระแม่กวนอิม
อ๋อ
ค่ะ อมมานีแปะหมี่ฮง คุณโยมเห็นองค์ไหมเนี่ย ทั้งหมด ร้อยแปด ใบ เราก็จะได้เวียนเทียนหนึ่งรอบ
เจ้าค่ะ
สวดอมมานีแปะหมี่ฮง ร้อยแปด จบ
เจ้าค่ะ
เพื่อเสริมบารมีให้กับตัวเราเอง สะเดาะเคราะห์ ร้อยแปด ประการ
คือไม่จำเป็นต้องปีชงก็ได้ใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์สามารถท่องได้เรื่อยๆยังไงก็ตามเนี่ยคืออยากจะเสริมความมั่นใจนิดนึงเจ้าค่ะจะมีวิธีในการที่จะไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่นี่เพื่อที่ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ใช่ค่ะทุกปี ท่องได้เรื่อยๆ อือฮึ ได้ค่ะ อือฮึ
จะได้เหมือนเวลามีปัญหาเข้ามาจะได้แก้ปัญหาต่างๆได้เจ้าค่ะ
ค่ะ
อยากให้พระอาจารย์แนะนำวิธีการไหว้นิดนึงเจ้าค่ะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
เจ้าค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปเขียนเราก็จะมีกระดาษอ่าเขาเรียกว่าสะเดาะเคราะห์คนจีนเขาเรียกว่าปออุจะมีเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเราเขียนเสร็จแล้วอันนี้เนี่ยเราจะไปไว้ใต้ฐานพระแม่กวนอิม
เจ้าค่ะ
ตำหนักเราก็จะมีสวดมนต์ให้ทุกวันตลอดทั้งปี
เจ้าค่ะ
พอถึงปีหนึ่งเราก็จะอันเนี้ยไปไหว้แล้วก็เผาไป
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็อันนี้ในชุดของการไหว้เจ้าค่ะพระอาจารย์ให้แนะนำนิดนึงเจ้าค่ะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ ค่ะนี่ชุดในการไหว้เราก็จะมีจีวรสร้อยมุกถวายพระแม่กวนอิม
เจ้าค่ะ
นะคะส่วนพวงมาลัยเราจะไหว้คนจีนเขาเรียกว่าทีกงหรือว่าคนไทยเราทั่วไปเทพเจ้าฟ้าดินเราก็จะไปถวายท่านเราไหว้ทั้งแม่พระแม่กวนอิมก็เปรียบเหมือนแม่
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พระศิวะหรือทีกงเทพเจ้าฟ้าดินก็เปรียบเหมือนพ่อ
เจ้าค่ะ
อ่าเราไหว้พ่อไหว้แม่เสร็จแล้วเราก็จะไปไหว้ปีเกิดของเราเอง
เจ้าค่ะ
นะคะคุณโยมเกิดปีมะโรงเราก็จะมีกำยานกับสร้อยมุกไปไหว้ปีมะโรงปีมะโรงเราก็จะที่นี่เราจะตั้งคู่กันกับปีละกา
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
หาละกากับมะโรงเขาเรียกว่าดวงสมพงษ์กันแล้วก็ไปคล้องคู่กันวันอาทิตย์เราก็จะมีจุดเทียนให้กับวันอาทิตย์แสงสว่างกับกำยานกำยานนี้ก็เหมือนว่าเปรียบเหมือนธูปเราไหว้เสร็จเอาผ้าจีวรนี้ไปห่มวันอาทิตย์
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่าเราจะได้ร่มเย็นเป็นสุขต่อมาเราก็จะไหว้อ่าไส้ไส้สวยเอีย
ใช่ค่ะ
ไส้สวยเอียก็คือเป็นจุดสำคัญของที่ว่าเรามาแก้ปีชง
เจ้าค่ะ
ค่ะท่านจะคุ้มครองดวงชะตาของเราชีวิตการงานของเราทำทุกอย่างก็จะได้ราบรื่นนะคะเราก็จะมีจุดกำยานแล้วก็เทน้ำมัน
เจ้าค่ะ อืม
ทำอะไรจะได้ราบรื่นไปไหนเราก็จะได้แสงสว่างนะคะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็จะเอากระดาษเนี้ยปัดตัวสิบสองครั้ง
เจ้าค่ะ
นะคะซ้ายขวาหน้าหลัง
อืม
เสร็จแล้วเราก็ไว้ที่ท่าน
เจ้าค่ะ
ทางตำหนักเราก็จะเอาอันเนี้ยไปไว้ใต้ฐานพระแม่กวนอิมส่วนท่านใดที่ว่าจะหยอดเหรียญสะเดาะเคราะห์เสริมบารมีให้ตัวเองร้อยแปดก็ได้นะคะแล้วก็รอบๆถังโอ
อืม
หลังจากได้คำแนะนำวิธีการไหว้แก้ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว ก็มาถึงขั้นตอนการไหว้ขอพรเจ้าแม่กวนอิมพันเนตรพันกร องค์พระศิวะ รวมไปถึงความเชื่อที่ว่าคนที่เกิดปีมะโรงจะมีดวงสมพงษ์กับปีระกา จึงต้องมาไหว้ตรงนี้นะคะ ด้วยการจุดกำยานและถวายสร้อย ต่อมาก็มาไหว้พระประจำวันเกิด และมาไหว้องค์เทพเจ้าไถ่สวยเอี๊ยะเพื่อทำพิธีคุ้มครองดวงชะตา ปัดเป่าสิ่งไม่ดีต่างๆออกจากตัว และรับสิ่งดีๆเข้ามา เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ให้ดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ค่ะอยากให้พระอาจารย์ฝากถึงที่นี่นิดนึงว่าใครไปเดินทางมาที่นี่อยู่ตรงไหนเจ้าค่ะสำหรับตำหนักเจ้าแม่กวนอิมที่นี่เจ้าค่ะ
ค่ะ ค่ะตำหนักพระแม่กวนอิมก็ตั้งอยู่ตำหนักพระแม่กวนอิมโชคชัยสี่ซอยสามสิบเก้านะคะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งทุกวันนะคะแล้วก็สามารถขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ลูกแก้วสารพัดนึกได้
อยากให้พระอาจารย์ฝากถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝากให้สติแล้วก็ให้กำลังใจนิดนึงเจ้าค่ะ
ปีหกสี่ปีนี้นะคะขอให้ทุกคนตั้งจิตแน่วแน่คิดแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งดีๆทุกอย่างก็จะสมปรารถนาสิ่งที่ต้องการแล้วก็จะสบายใจยิ่งขึ้น
ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะ อย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วย คุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใคร เพราะเราลุยทุกที่เลยจ้า